สวัสดีครับ วันนี้ก่อนไปก็ฉีดน้ำหอมออเดย์ออแดนวันนี้เรามาเดินเล่นมาหาอะไรทำที่บรรทัดทองกันนะครับ วันนี้คนไม่เยอะมาก เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ใครมาที่นี่ต้องลองกินไอติมประภาพัฒน์นะครับรสที่ผมชอบกินเป็นประจำจะเป็นเยลลี่กับเงาะนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาขึ้นกว่าเดิม แต่รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับ น่ากินมากๆเลย ร้านหลุยวานิชก็อยากกินนะครับ แต่ไม่อยากรอคิวเลยคนเยอะมาก ตอนนี้ผมเดินมาตรงซอยข้างสวนร้อยปีนะครับ แถวนี้วัยรุ่นเยอะมากๆเลยครับเจอร้านคาเฟ่แมวเปิดใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งเครื่องดื่มกันก่อนนะครับ มีน้องแมวหลายตัวมาก คนก็ไม่เยอะมากครับวันนี้ ซื้อแมวเลียมาให้น้องแมวกิน น้องแมวแย่งกันกินเลย มีขนมอกไก่ด้วยน้องๆชอบกันมากเลยครับ ดูหน้าน้องโคตรอ้วนเลย จากคาเฟ่แมวมาเราเจอตลาดด้วยวันนี้ที่บรรทัดทองมีตลาดด้วย และเราเจอร้านเห็ดเราเลยอยากเราสั่งเห็ดย่างโรยหม่าล่า ตลาดบรรยากาศคึกคักมากเลยครับ วันนี้คนเยอะมากๆเลย แต่ตอนนี้หิวแล้วจะเดินไปหาร้านข้าวกินดีกว่า วันนี้เรามากินร้านข้าวซอยกันนะครับ วันนี้อยากกินอาหารเหนือครับข้าวซอยไก่น่ากินมากๆเลย เพื่อนคนอื่นก็สั่งเมนูอื่นมาด้วยผมจำชื่อไม่ได้แล้วเมนูนี้แปลกมากๆเลยครับผมไม่เคยเห็นเลยวันนี้ผมเดินทั้งวันเลยครับแต่กลิ่นน้ำหอมยังติดทนกับผมอยู่เลย
All day all day
ใครอยากซื้อตามคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ